อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งเช่นเคยกับเฮียบิ๊กในช่อง บิ๊กแบง ศูนย์ศูนย์สอง ก่อนอื่นเลยเฮียขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เฮียกันด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปของเฮียนะครับอ่ะวันนี้เราอยู่ในช่วงของ Lucky Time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  นะครับอ่ะใครสนใจนะสมัครและเข้ากลุ่ม Lucky Time คอมเมนต์แรกใต้คลิป เฮียปักหมุดไว้ให้แล้ว เออ อ่ะ รอบที่แล้วครับ เฮียทำทุนสามร้อย ปั่นเบ็ดต่ำด้วย แล้วแต่ครับ แล้วมีเพื่อนๆครับ คอมเมนต์มาอีกแล้ว บอกว่า เฮีย เอาทุนสามร้อยนี่แหละ ถ้าปั่นเบ็ดสูงจะแตกไหม อืม น่าสน น่าสน อ่ะ มาลุ้นกันเลยครับว่า ทุนสามร้อยปั่นเบ็ดสูงจะเป็นยังไง เฮียปั่นเบ็ดสิบเลยนะ ตั้ง auto เลยครับ สามสิบหมุน ไป อุ๊ย ปั่นเบ็ดสิบเนี่ย สามสิบหมุนเนี่ยก็ สามร้อยพอดีนะครับ แต่เฮียเชื่อนะครับว่า ยังไงก็ มันต้องมีคำนวณบ้าง ถ้าไม่มีคำนวณเลยก็คือ สามร้อยก็จบไปเลย จะได้รู้กันไอ้แปะ <laughs> ดูไปก่อนนะครับ <coughs> ช่วงนี้ เจ็บคอมากไม่รู้ทำไม ขออนุญาตอมลูกอมไปด้วยนะ เผื่อจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กในปากนะครับ <coughs> เหนียวคอ เป็นหรือเปล่า ติดหรือยัง ติดหรือยัง ลูกคิวมาเต็ม เอมาไหม โอ้โห สวยๆจริง อืม ประทัด โอ้โห ลูกชาบ อือจะหมดอยู่แล้ว พลิกอีกแล้ว โอ้โห ปั่นตั้งนานได้เท่าเดิม <laughs> จะหมดอยู่แล้วเชียว มา เบยี่เลย วัดไปเลย สิบหมุน อืมคิว อืมเคแตกไว ลูกเอหลายๆอืมเอชิงฉาบ เจอุ้ย scatter มาไหม อุ้ยสิบไหลต่อ อีกรอบนึง อุ้ย เฮ้ย อืมคิวชิงฉาบเอ้ยคิวซองแดง รอบสามแล้วโอ้ ย เรียบร้อย เบ็ดยี่สิบเข้าฟรี เน้นหน่อย รอบหมุนหมุนครั้งแรกผ่านเนี่ยก็สบายใจแล้ว <coughs> อ่า แจม ข้างบนนะ เอ้ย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  โอ้โหคิดว่าตกแล้วอ่ะหมุนแบบแกว่งแปลกๆอีกแล้วหมุนนาน สักทีครับ สิบหกคูณสิบหกเขาว่าแตกดีไป สองแดงมาก่อนครับ ประทัด ลูกเค โอ้โห เค คิวมาไหมโอ้โห เคเจ เอมาช่องแรกครับโอ้โหเจ็ดร้อยหกสิบแปด อือชิงชาบสิบโอ้ย ร้อยสิบสี่ อือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสองโอ้ย ลัคกี้ไทม์ อือ มีไหม อือขาดประทัด โอเค อู้ชิงชาบ อือ อือเบาๆครับเค อุ้ย เคร้อยเก้าสิบ อุ้ย scatter โอ้โหจบ โอ้โหสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ของฟรี โอ้โหแตกเฉยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแปะแปะ อือแปะเกือบนอน โอ้โหแตกแล้วครับเพื่อนๆโอ้โห จากสามร้อยอ่ะคิดดู มาสองพันแปดอ่ะ มาขอของแถมแล้วกันนะ จริงๆควรเลิกได้เลยนะครับ เฮียขอของแถมแล้วกันนะ ขอซื้อห้าร้อยนะครับ ได้เท่าไหร่ไม่รู้ พอแล้วห้าร้อยตกดำก็ถือว่าพอนะครับ ขอนิดนึง โอเค เฮ้ยยังหมุนหมุนดีอ่ะ อ่า ตันตันไปเลยครับ โอเคผ่าน ด้านบนกันบ้าง สบายรอบ รอบแรกหมุนผ่านสบาย อือหือ โอเค ตันเลยไหม ตันเลยไหม อุ้ย พอดีกว่า มันมันใกล้ตัวตรงนั้นมากเกินนะครับตัวที่ทำให้ตกดำ ลุ้นกันครับสิบแปดคูณยี่สิบ ถ้าใครอยากรู้นะว่า เฮียกดยังไงแล้วไม่ตกดำนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะ สังเกตดูนะ เทคนิคของเฮียเนี่ยมันสามารถใช้ได้นะครับ ประทัดไหลต่อ ยกเว้นวันที่ เกมมันเหมือนกับว่าหมุนยังไงก็ตกดำอ่ะเออ แต่เทคนิคเฮียอย่างน้อยก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะอ่า เฮียพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก อย่างน้อยถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มันต้องเหลือไว้บ้างครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เผื่อเหลือเผื่อขาด โอ้โหได้มาอีกสองร้อย อีกสิบเอ็ดหมุน อืม โอ้โห โอเค อือหือไม่เป็นเจ ประทัด ลูกเจเบาเหลือเกิน เบากริบ รอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห ได้มาหกร้อยเจ็ดสิบครับ ก็ พอเนาะ ก็ สามร้อยอ่ะ ได้มาโอ้โหจะสามพันอ่ะขาดอีก ไม่กี่บาทอ่ะยี่สิบกว่าบาทอ่ะ โอ้โห สุดๆอ่ะ lucky time สุดจริง สุดจริง สิบเท่าอ่ะแตกสิบเท่าอ่ะคิดดู โอ้โหถ้าใครสนใจนะสมัครและเข้ากลุ่มนะครับคอมเมนต์แรกใต้คลิปเฮียปักหมุดไว้ให้แล้วกดลิงก์เข้าไปได้เลย อ่ะ ที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบ เทคนิควิธีการอย่างนี้นะ กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้อยากให้ เฮียเล่นแบบไหนนะครับ อ่ะคอมเมนต์กันเข้ามาได้พูดคุยกันได้นะ โอเควันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ